สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ มีแค่หนึ่งคู่ นะฮะเป็นแม่ลูก ลูกตัวเมียด้วยพี่น้องครับแต่ว่าเป็นหนึ่งคู่คุณภาพเลยนะฮะวันนี้นะครับ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัด ระยองนะฮะเบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับ เอาละครับผม เดี๋ยวฟังประวัติกันเลยนะฮะ นะครับเนื่องจากว่า เป็นแม่ลูกหนึ่งคู่ยกไปเลยก็เดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบทีหลังนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบทีหลังนะฮะ อ่ะดูตัวแม่ก่อนเลยนะครับวันนี้เป็น บามันพันแท้นะครับ นะฮะบามันพันแท้แม่เนี่ย เทานะครับวัวอาจจะเลอะหน่อยนะครับผมส่วนลูกเนี่ยออกแดงเลยนะฮะ เทาไม่โบ๊ทด้วยแต่ว่าส่งลูกเป็นสีแดงพี่น้องครับนะฮะ ตัวแม่นะครับชื่อมิสนะฮะ บาเซต ฮัมเบอร์โตระยองแมนโซพี่น้องครับนะฮะชื่อตามใบเพชรเลยนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยใบเพชรผมขึ้นค้างให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยนะฮะเกิด เมื่อวันที่1เดือน11 2018นะครับ อายุประมาณ5ปี10เดือน ส่วนสูง นะฮะอยู่ประมาณ145บวกครับผมส่วนสูงนะฮะ145บวก ส่วนพ่อของเขาคือ JDH Manso 710/7 ครับผมนะฮะแม่ก็คือ T บาแซดบูดสัน 80/2 ปัจจุบันตัวแม่ท้องว่างนะครับนะฮะปัจจุบันตัวแม่ท้องว่างฮะ ส่วนตัวลูก นะครับ อายุ ประมาณ4เดือนนะฮะเป็นเพศเมียนะครับลูกเป็นเพศเมียนะครับผม อ่าฮะ ลูกเป็นเพศเมียครับ แล้วก็ พ่อของเขาเนี่ย เฮิร์ส BC 11/19 อายุ4เดือนนะครับ พ่อมีใบมีหลอดนะฮะ ยกแม่ลูกไปตีเบอร์เป็นแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะครับ แบรนด์ของแม่นั่นก็คือบาร์แซด118นะครับมิสฮัมเบอร์โตระยองแมนโซนะครับผม ปัจจุบันตัวแม่เนี่ยนะครับท้องว่างนะฮะ มีลูกคือตัวเนี้ย ตัวที่3นะครับลูกตัวที่3นะครับ ลูกอายุ4เดือนลูกเนี่ยเหลี่ยมสวยมากนะฮะลูกเหลี่ยมสวยมากดูหน้าดูตาแม่ใกล้ๆหน่อยนี่ฮะ บาแซดนะครับบาแซดระยองนะครับถ้าใครอยู่ในวงการของ JD Head JD Hatchin ย่อมจะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีเลยนะครับบาแซดนะฮะ ของคุณลุงกิตินั่นเองนะครับ บาแซดระยองอยู่ในกลุ่มของบามั่นระยองนะครับผมนี่ฮะ ตัวแม่เนี่ย รูปร่างโครงสร้างดีเลยทีเดียวนะครับวัวแค่เลอะนะฮะวัวแค่เลอะจริงๆแล้ว สีเทาทั้งตัวนะครับนะฮะตัวแม่นะครับ ส่วนตัวลูกพี่น้องดูเหลี่ยมตัวลูกนะฮะได้ทรงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเนี่ยครับเดินมาใกล้ๆ หน้ากล้องเลยนะฮะ ดูนะครับ ดูเหลี่ยมของลูกครับผม ดูครับผมโอ้โหทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ตรงนี้เลยอนาคตอยู่ตรงนี้แหละนะครับอนาคตอยู่ตรงนี้ครับผม นะฮะ ส่วนสูงของลูกก็อยู่ประมาณเมตรนะครับนะดูแผ่นหลังนะครับ ดูแผ่นหลังของลูกสาวนะครับผม สุดยอดเลยตัวนี้นะฮะเป็นแดงธรรมดาไม่โบสครับเนี่ยดูใบหน้าครับ จิ้มลิ้มเลยยังไม่ได้ทำเข่าด้วยนะฮะยังไม่ได้ทำเข่าด้วยนะครับ อนาคตสีจะถอดหรือไม่ตรงนี้ไม่แน่ใจนะฮะสีจะถอดหรือไม่ตรงนี้ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าแม่ลูกคู่นี้นะครับราคาขายนะฮะ 95,000 บาทครับ นะครับ 95,000 บาทแม่ลูก แบรนด์ดีแบรนด์ดังของ เมืองระยองนะฮะ ของบรามันเทา ใบเพชรแม่เนี่ย JD Hatchin เต็มใบครับนะสายแมนโซ่เลยนะครับผมสายแมนโซ่เลยนะฮะ ตำหนิไม่มีนะครับผมขาถกขาถอน นะนมเกินนมติ่งไม่มีครับ ดูแม่นะฮะช่วงนี้หญ้าดี ท้องเนี่ยกลางเลยนะครับกินเยอะนะฮะดูนะครับ นี่คือตัวแม่ฮะ เป็นวัวเทาพันธุ์แท้นะครับ แบรนด์ของลุงกิติเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ชื่อ owner ก็ยังเป็นของลุงกิติอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนมือมาอยู่ที่ บ้านฉางระยองนะครับนะฮะได้ถูกเปลี่ยนมือมาอยู่ที่บ้านฉางระยองนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดท่านยกทั้งคู่แม่ลูกเนี่ยนะครับ ตัวลูกไปจดเป็นแบรนด์ของตัวเองได้เลยดูเหลี่ยมตัวลูกครับผม โอ้โห ได้ความลึกอ่ะ แล้วก็ หลังเนี่ย มอง พี่น้องดูอนาคตนะครับมองถึงว่าเมื่อเขาโตไปแล้วเนี่ยหลังไม่มีแอ่นไม่มีเอียงอ่ะยืนตรงๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะฮะเดินตรงๆแบบเนี้ย นะครับ คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยแล้วหนังหนาดีด้วยนะฮะตัวลูกนะครับตัวลูกเนี่ยหนังหนาดีด้วยอนาคตอยู่ตรงนั้นครับแล้วก็แม่เนี่ยก็ไปทำท้องเอาเองนะฮะ นะครับเห็นบอกว่าเป็นสัตว์กับสัตว์แล้วด้วยแต่ว่า ยังไม่ได้ผสมครับ เอาละครับผมถ้าสนใจหรือว่าถูกอกถูกใจก็ เบอร์โทรที่ผมขึ้นค้างไว้ให้โทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะฮะ แล้วก็ใบเพชรนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ add ไลน์ดูใบเพชรได้เลย ยินดีส่งให้นะครับ เอาละครับวันนี้มีแค่คู่เดียวนะฮะปาเข้าไป7นาทีเลยเฉพาะคู่เดียวคู่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ